กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่องฟาร์มมงคลชัยนะครับเสาร์วันที่สิบ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพรยุทธตลาด อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับบรรยากาศร่มรื่นดีนะครับฝนตก ลิ้นปอกแป๊กปอกแป๊กนะครับตั้งเมื่อคืนนี่แหละครับก็อยากแฉะอีกหน่อยนะครับ บรรยากาศการซื้อขายก็ยังคือเก่าครับเวียดนามเป็นผู้ซื้อ คนไทยเป็นผู้ขายนะครับราคาก็ ยัง อยู่กับเวียดนะเป็นผู้ให้นะครับ ฝากรายงานสถานการณ์พ่อแม่พี่น้องเข้ารับชมรับฟังกันไปไงบ่ซื้อครับ ถือกิลียังซื้อซื้อร้อยสองหมื่นกว่า ใต้สามหมื่นนะครับเนาะ นี่แหละครับคือบรรยากาศ การซื้อขาย เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปเบิ่งราคาควายลงเมืองเนาะครับเนาะเบิ่งราคาควายงามควายบ่งามลงเมือง นะครับพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง ควายงามควายบ่งามนะครับ นะเพิ่นซื้อเพิ่นขายกันตัว บ่ท่านได้ขีดสีตีเบอร์ ก็หลายคือกันนะครับ แต่เบิ่งไฟ ราคางามๆลงเบิ่งไฟงามไฟสูงลงเบิ่งนะครับ ยังเสียแม่ลูกนะครับ แม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ แม่ลูกลูกตัวแม่ แม่ลูกลูกตัวแม่จักบาทเนาะครับนี่
ห้องไปสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าแม่มันสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สามจ้ะ
แม่สูงร้อยสี่สิบสามนะครับรายละเอียดแม่สูงร้อยสี่สิบสามลูกตัวแม่ย่างดี
ลูกสาวเพชรลำโขง
ลูกสาวเพชรลำโขงได้ครับนี่แต่ว่าใช้บือเป็นตุนนะครับใช้บือเป็นตุน ลูกสาวเพชรลำโขง นะแม่ร้อยสี่ห้า ลูกสาวติดเป็นลูกสาวเพชรลำโขงแม่ลูกเปิดฮะได้ครับ
ตำนี้สตือจุน
มีที่ตำนี้ลูกสาวเพิ่นคือสื่อตุนนะครับแม่ร้อยสี่ห้าเนาะ
สี่สิบสาม
สี่สามควายลูกใดลูกสองที่ครับติดแม่ ควายลูกสองติดแม่ แม่ลูกเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นห้าพัน
สี่หมื่นห้าพันนาะครับเนาะ สี่หมื่นห้าพันต่อรองได้ต่อรองได้นะครับใช้ตัวใดมาอีกครับบัด มาเบิ่งแม่ดอนแม่ดอนแม่เผือกลูกพ่อใดเนาะครับนี่
สาวแก้วฟ้าจ้ะ
ลูกสาวแก้วฟ้าครับแม่ดอน ลูกสาวแก้วฟ้าสูงเท่าใดร้อยสามสิบ
ร้อยสามหกสามเจ็ด
ร้อยสามหกสามเจ็ดฟันน้ำนมคือฟันแท้ครับนี่
เออฟันแถว
ฟันแท้คู่หนึ่งทับไปครับนี่
ย่างจ้ะย่าง
ฟันแท้คู่หนึ่งยังบ่ผสมนะครับ เขาหางช่วงท้ายดีนะครับ สูงร้อยสามสิบเท่าไรวะครับ ร้อยสามหกสามเจ็ดเนาะฟันแท้คู่หนึ่งเปิดราคาไปเท่าไรเนาะครับ
ห้าหมื่นจ้ะ
เปิดราคาไปหาหมื่นนะครับเปิดราคาไปหาหมื่น
ปีสี่เดือน
สองปีสี่เดือนเนาะครับเนาะเปิดราคาไปหาหมื่นเอาสองคมนี่ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
เก้าแปดห้า
เก้าแปดห้า
เจ็ดแปดสามหก
เจ็ดแปดสามหกเอาผู้ใดสนใจก็ยังโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งเอาโชคๆมานะครับเด้อครับทึกเนื้อเนี่ยขายทึกคือแม่ลุง ตัวทึก โอ้เบิ่งทึกใหญ่ เบิ่งทึกใหญ่
กลัวแล้วแฟนกันเนอะ คนละเรื่องเลยว่าอะไรกันไปรถ
ฟันแท้กูแล้วครับนี่
ว่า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 แล้วมันคนละเรื่อง
เวียดนามต่ออยู่
ผมมุนเก่ามา
เวียดนามต่ออยู่ ฟันแท้กูครับนี่
ไอ้บ่รู้ไหมครับโอ้
เตี้ย
ว่าเต็มแล้วว่ะ
เต็มแล้วละเต็มปากแล้วเนาะ
Đây còn đây chứ con tiền nói đấy.
ส่วน
Nói thẳng là bèo nè.
เวียดนามกำลังต่ออยู่ โอ้เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงจับสัตว์ได้ครับ คนละครับ
ว่าหนูก็บ่จะแขวน
เปิดราคาเท่าไหร่เนาะครับนี่
ราคาไปเจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทเจ็ดหมื่นห้าพันบาทเปิดราคาไว้ซื้อต่อรองได้ เวียดนามให้เราอยู่เจ็ดหมื่นห้าพันบาทเนาะพอคุ้มฝูงจับสัตว์ลูกพ่อใดครับนี่
บ่บ่
บ่รู้เนาะครับแต่ว่าลำตัวยาวดีเนาะ ลำตัวยาวดีอัตลักษณ์ตาแต้มแจ่มจ้ำดีครับแข้งขาใหญ่
Anh hiểu đấy, anh hiểu đấy. Anh nghĩ lại còn với à được không được đấy. Đây sao chút cho bác.
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้า เวียดเพิ่นให้เท่าใดบุนี่
ฮะ ให้เท่าไหร่ ฮะ ให้เท่าไหร่
ให้ ให้เท่าใดห้องเจ็ดหมื่นห้าให้เท่าใดบ่ให้เนาะ เจ็ดหมื่นห้าเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับเพิ่นอยาก
เอาหกหมื่นเก้า
หกหมื่นเก้าขนาดเพิ่นเดียว
มึงไงบ่
ห้องเจ็ดหมื่นห้าเซียวมองเซียวเจ็ดหกหมื่นเก้าแล้วครับ นะครับ ไอ้ ราคาสดๆให้กันสดๆอีกพ่อแม่พี่น้องเฮา
นี่ผมจะถามตรงนี้
เท่าไหร่ที่ไหนได้
หาหมื่นห้า
หกหมื่น
หกหมื่นแล้วโอ้ดีดีดี
ครับบ่
อีกจังไงจังไง
ให้หกหมื่นแล้วนะครับ เง่าดีครับ เป็นตัวไปไว้ครับ เอาฝากเบอร์โทรไปนะครับ
เอ่อศูนย์เก้าสี่เจ็ดห้าสามสองเจ็ดศูนย์สี่
เอานี่แหละครับ ไฟพอพันผู้ใด
หกหมื่นแปด
เวียดนามมีหกหมื่นแล้วหกหมื่นแปดแล้วเสียวนะครับผู้ใดสนใจโทรมาสอบถามเมืองคามันยั่งเนาะครับเนาะไปคุ้มฝูงจับสัตว์ใดได้เง่าดี ขาดน้ำเลี้ยงอีกหน่อยนึงแต่ว่าเวียดคือจะบ่คนเวียดหรอกครับนี่
สามหมื่นจังไง
ท่านได้ขายที่เย่กับน้องนี่ นะครับว่า ตัวแม่กับตัวผู้ นี่ตัวแม่กับตัวผู้ครับ น้องเพิ่นตัวผู้ กำพร้า กับเย่นั่น แม่สาวน้อย แม่สาวน้อยคู่นี้กับเจ้าบาทครับนี่ คู่นี่ ตัวผู้น้อยกับตัวแม่นี่ลุง หมื่นเท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเราห้องไว้นะครับหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทตัวผู้ตัวเมียตัวน้อยๆนี่เป็นตัวเมียนะครับ ตัวน้อยๆนี่เป็นตัวเมียนะครับเด้อผู้ใดอยากกินนม หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทห้องไว้ ต่อรองได้นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเราห้องไว้ หนึ่งหมื่นเก้าพันบาท เอาอัน หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้เนาะเอาฝากเบอร์โทรไว้นะพ่อ
ผมลืม
ที่เบอร์โทรบ่มีเออบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง ต่อเอาต่อเอา แม่ลูกลูก เพิ่นต่อกันอยู่นะครับ เนาะคุยถึกติครับคู่นี่ เจ็ดบาทเนาะครับคู่นี่ เท่าไหร่ก็ สามหมื่นสามห้าร้อยคู่นี่เนาะ ตัวดำกับตัวผู้ตัวดำกับตัวดอนนี่ครับตัวผู้ทั้งสองตัว อันนี้ราคาหลอดเวียดนามนะครับ สามหมื่นเดีครับ สามหมื่นสามพันห้าร้อยเอาฝากเบอร์โทรไว้นะถ้ามีคนโทรมา ศูนย์แปดสาม เก้าศูนย์แปดศูนย์ หกเก้าศูนย์เนาะผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งราคาเนื้อก็ได้ราคาเลี้ยงก็ได้สองหมื่น สามหมื่นสามพันเราห้องไว้ แม่นี่ของเจ้าที่ ที่เอาสามหมื่นสามนะครับคู่นี้นะครับตัวผู้ทั้งสองตัวนะครับ ขายหมดไปเนาะครับนี่ ขายไป
ยังเลยจ้า
ที่แม่ลูกลูกแม่ย่างดีตัวนี้
แม่ลูกลูกแม่
แม่ลูกลูกก็มี ลูกกับตัวแม่แม่กับตัวแม่ แม่สูงร้อยสามสิบสามบวกลบอยู่เลยเนาะ
จ้า
ควายลูกแรกควายลูกแรกครับ แม่ลูกลูกตัวแม่ นะครับแม่สูงร้อยสามสิบสามนี่นะครับบวกลบควายลูกแรก แม่โคมนี่ยักบาทครับนี่
หนึ่งหมื่นเก้าพัน
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทแม่ลูกลูกแม่ในโคมนี่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
ได้
นั่น
ตะลูกมัน
อ่ะโคมนี้ได้ครับนี่
ซ้ำกันนี่กัน
โคมนี่กับหนึ่งหมื่น
เก้าพันบาท
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทลูกแม่คือกัน ตัวนี้ลูกผู้หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทลูกผู้นะครับ ลูกผู้หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ตัวแม่ลูกลูกผู้หนึ่งหมื่นเก้าพัน แม่ลูกลูกแม่ เล่ากับหนึ่งหมื่นเก้าพันคือกันหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทคือกัน ต่อรองเอานะครับ ต่อรองเอา เอาฝากฝากเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งหก
แปดหกเก้าหนึ่ง
แปดหกเก้าหนึ่งเอาโชคโชคกันหมานนะครับเด้อ คมละหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเราห้องไว้นะครับ เอ๊ะ แม่ลูกลูกแม่ยังดีตัวนี่ แม่ลูกลูกแม่มาให้ทำให้ฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาอยู่น้ำบ้านแม่ลูกลูกแม่ ไอ้แม่เพิ่นบ่เป็นร้อยสามสิบห้าสามสิบสามสิบเจ็ดสามสิบแปดด้วยทีนี่ แม่สูงร้อยสามสิบห้าบวก สามสิบห้าบวกควายลูกจักตัวแล้วครับนี่
นี่ลูกที่สี่ครับ
ลูกตัวที่สี่ติดแม่ ลูกแม่ยังดี อยู่บ้านสำโรง แม่ลูกจักบาทก็พอ
สองหมื่นเจ็ดห้อง
สองหมื่นเจ็ดพันบาทห้องไว้ซื้อเนาะ เอาฝากเบอร์โทรไว้แน่นี่
ศูนย์เก้าศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเก้าสาม
หนึ่งเก้าสาม
สี่เก้าสามสี่
สี่เก้าสามสี่
สู้สิน
อ่าพญาชูสินเอาโชคโชคกันหมันเด้อพอเด้อโชคโชคกันหมัน มีชู้สินนั่นเราว่า เจ็ดบาทแล้วครับนี่ ฮะ ฮะ หนึ่งหมื่นเจ็ด ท้องว่าง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทกันนะเราห้องไว้ ต่อรองได้ ราคายังก็ได้ราคาไปเลี้ยงราคาไปเนื้อก็ได้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเนาะเอาฝากเบอร์โทรได้นี่
บ่มี
เดี๋ยวไทยซ้ำสูงนี่ผมมีเบอร์โทรยักเกีย เฮ้ยเนาะ มาเบิ่งโคมแม่ลูก
มันหลายตัว
ซื้อไปแล้วนี่บ่ซื้อสิให้เราขายทางโทรศัพท์เด้นี่พูดล่ะ ต่อลูกแม่ย่างดีที่ครับนี่ อ๋อลูกแม่ย่างดีแม่ดอน
ดอกจากเมียแล้วมันมาก
แม่ดอนลูกดำลูกแม่ย่างดี แม่ดอนลูกดำย่างดีจักบาทละป้านี่
ว่าเจ็ดพันห้าสิบเจ็ดห้าร้อย
สิบเจ็ดห้าร้อยไว้ที่ครับแม่ลูกลูกแม่ย่างดีควายลูกแรกลูกสองที่เข้าท้องนั่น สิบเจ็ด
ไปแล้ว
ทับไปแล้วสิบเจ็ดห้าร้อยเนาะเอาฝากเบอร์โทรไว้นะค่าแม่อ่าศูนย์แปดสาม
ห้าเก้าเก้า
ห้าเก้าเก้า
ห้าหกห้าสาม
ห้าหกห้าสาม ขายแม่เราบ่เอาขายแม่เราออกก็จังบอกเพิ่นในเด้อว่าขายแล้ว
แล้วก็หาคนบ่เอา
ครับผมครับ แม่ลูกลูกแม่ครับ เป็นกำลังตอนอยู่ครับ ควายงามขายไปครับนี่ พี่ยังยังเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไทยให้เราเบิ่งก่อน แม่สาวน้อย แม่สาวน้อยลูกพ่อใดครับนี่ ลูกท้องอีกจักเดือนเนาะครับนี่ สิบหกเดือนสูงเท่าไหร่ครับ ร้อยสามห้าบวกลบนี่แหละเนาะลูกสาวเจ้าท้องอีก ลูกสาวเจ้าท้องอีกลูกสาวเจ้าแท่งอีกโอ้ผู้ละเขาหางช่วงท้ายเพิ่นดีครับ อัตลักษณ์ตาแต้มแจ่มจำมาครบลูกสาวท้องอีกนะครับ ก้อยก็ปีกว่าๆนี่ล่ะ ปีน้อย สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบกันนะแล้วว่าเปิดราคาเท่าไหร่เนาะครับนี่ สามหมื่นเก้าพันบาทเนาะลูกสาวท้องอีกนะครับสามหมื่นเก้าพันบาทผู้ละนาเขากว้างดี อัตลักษณ์ตาแต้มแก้มจำครับ อ่องข้อ ถุงเท่ามีครบเนาะบัตรตัวดอนนี่ครับเจียวตัวนึงอ่ะ อันดอนเผือกเผือกแม่สาว กะสิปีน้อยๆคือกันนี่แหละเนาะ ตัวนี้สิบสามเดือนลูกพ่อใดเนาะครับนี่ หลานเจ้าฟ้าหลานเจ้าฟ้าเผือกใสไล่กาดีนะครับ เพียงแต่ว่ายังบ่สมบูรณ์ปานใดก็บ่ถือว่าจ้อยดอกครับนี่ สมบูรณ์เอาไปใส่หัวหานี่เล็กน้อยนี่หนาตึบขนล้นออกมานี่เป็นตะไนครับนี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับ สองหมื่นเก้าพันบาท ดังกะ บ่ดำ ฝันดีหน้าเขากว้างเล็บใหญ่นะครับหน้าอึกใหญ่ไหล่กว้างดีนะครับเท่าไหร่ครับนี่ สิบเก้าสิบเก้ายี่สิบเก้าพะนะเอาสองตัวนี้ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์สองแปดครับ
หนึ่งศูนย์สองแปดเอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามเบิ้งนี่ครับเนี่ยนายห่างใหญ่เพิ่นกำลังต่อยเอาโชคโชคกันมานะครับเด้อครับผม ควายงาม โอ้ฟอพันสิ
ห้าร้อยหนึ่งแม่ลูกเก้าเจริญ
เท่าไหร่ครับลูกเก้าเจริญ
ครับสี่หมื่นห้าร้อย
ฟันแท้คู่หนึ่ง
ครับ
เด้นายห่างเราถือสเปรย์
เสื้อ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 ไปทำห้องกับผม
เนี่ย เราถือสเปรย์จ่อยนี่ขายเรารถนี่
ขายคนไทยตอนจ้างเลี้ยง
เราถือสเปรย์นี่เท่าไหร่ก็สี่หมื่นห้าพัน
สี่หมื่นห้าร้อย
สี่หมื่นห้าร้อยพันอ่ะโอ้
เจ้าของกระทับจริงขายออก
นะ กดฟอพัน
เจ้าของกระทับจริง
นะกดฟอพันลูกเก้าเจริญอย่างนี้สี่หมื่นห้าร้อย
ตาดีแข้งขาดี
หน้าตาดีพูดล่ะ ลูกเก้าเจริญ โอ้หัวโหนกนุ่นดี หน้าเขากว้าง ลูกไส้เก้าเจริญสี่หมื่นห้าร้อย เล่ากับพ่นสีเยี่ยวเท่านั้นเนาะ เอาฝากเบอร์โทรนะค่าเล่าบ่เอา
เล่าให้สามหมื่นกว่าเอาศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เก้าแปดสอง
เก้าแปดสอง
สองสองหกสี่
สองสองหกสี่เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามเบิ่ง
เออแม่พันธุ์ก็มี
สี่หมื่นห้าร้อยแม่พันธุ์ก็มี นะครับของพญายะ จำนวนซ้ำสูงนะครับสี่หมื่นห้าร้อย ลูกไส้เก้าเจริญแล้วว่าต่อรองเอาเอาโชคโชคกันหมานเด้อครับเด้อลูกไส้เก้าเจริญ นะโอ้
เออตี้ เดี๋ยวยังไม่ใช่
กล้วยงามบ่ใครมีครับมีแต่กล้วย พ่อกระเทือน มีแต่ควายพอกระเทือน เอาขายบ่มีผู้ซื้อขายให้เท่เดียวกันนั่นละ
เออเออเสื้อลูกกันนะ
จักบาทแม่สาวน้อย
สี่คนสามพันห้าไม่ได้
ฮะ
สี่คนสามพันห้า โอ้มันนี่บอกครับห้องไม่
หนึ่ง โอ้ย
หมื่นห้าพันห้าครับ
เนาะสามพันห้าว่าอีกกำไรจักพันหนึ่งอยู่
ไม่ให้นะครับ
ทวน <laughs> มันก็เป็นสี่พันห้าหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
เอ้ยเท่าไหร่ก่อนนี่
ห้องห้าพันห้าครับ
ห้องห้าพันห้า ห้าพันห้า
ครับเงินห้าพันห้าครับต่อรองได้ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าแม่สาวน้อย
แม่สาวน้อยครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้แยกออกจากแม่มา
นั่นครับแม่นครับแยก
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทแยกออกจากแม่มาพุ่น
เลี้ยงก็นอนดีครับ
ยังพลอนดีนะครับ แม่มันเพิ่นไปเที่ยวเวียดนามแล้ว
แม่นไปเที่ยวต่างประเทศหรอครับ
แม่ไปเที่ยวต่างประเทศหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เนาะเอาฝากเบอร์โทรไว้นะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สามสองเจ็ด
สามสองเจ็ด
เก้าสี่แปดเจ็ดครับ
เก้าสี่แปดเจ็ดเอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามมึงห้อยตัก นั่นนั่นน่ะเสียเขียวฟาร์มใหญ่เราจ้องอยู่น่ะเอาพ่อพันธุ์เท่าไหร่นี่
นี่เป็นไหสองพันนะครับ
สี่หมื่นกว่าลูกพ่อไหน ลูกสร้างอุดรสูงเท่าไหร่ครับนี่ ร้อยสี่แปดฟันน้ำนม ร้อยสี่แปดฟันน้ำนมลูกสร้างอุดรโอ้ อย่างใหญ่เลยครับ สูง สูงร้อยสี่สิบแปด สูงร้อยเท่าไหร่ก่อนนี่ ร้อยสี่สิบแปดพนาป้าดโถ ฟันน้ำนมอยู่ครับ ตัวได้ฟันจะเหลี่ยมหนึ่งนี่เห็นเลยครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับ สี่หมื่นห้าพันบาทสี่หมื่นห้าพันเอาฝากเบอร์โทรนะ ศูนย์แปดสอง สามหกเก้า ห้าศูนย์สองสี่เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามตรงรอราคาเบิ่งสี่หมื่นห้า ควายฟันน้ำนมสูงร้อยสี่สิบแปดลูกสร้างอุดรนะครับต่อรองครับห้อยเป็นลงเมืองตามเบอร์โทรด้วยครับเด้อ ได้หลายกว่าเก่าอยู่บ่มาขาย <laughs> ใครแนวเก่าอยู่ โอ้เนาะได้มาถือก็ได้ขายกำไรเลยเนาะ ถ้าได้มาแท่งนี่ย่ำแย่เนาะพ่อเนาะ โอ้ นะครับ เดี๋ยวมาทุกเทื่อบ่ได้ขายนัดนี้ได้ขาย โอ้ นัดนี้พอว่าเราพี่พอเราว่าหมานอยู่พะนะเรา เอามันหมาน ที่โอ้มาสิบสี่ผ่าตัวขายเมื่อทุกตัวแล้วนะครับ ขายเมื่อทุกตัว ขายเมื่อทุกตัวแล้ว ดอนดอนยักบาทพอ
ดอนดอนอยากได้หมื่น
หาครับ
ลูกพ่อไหนครับ
ลูกของกาหลงฟาร์มครับ
ฮะ
ของกาหลงฟาร์ม
ลูก
ไปชื่อเขามา
พ่อพัน หนึ่งหมื่นเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นกับห้าพันครับ
หนึ่งหมื่นกับห้าพันหนึ่งหมื่นห้าพันบาท อนาคตพ่อพัน นะครับ ฝากเบอร์โทรไปนะพ่อ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เฮ้ยยังหรอ
เนี่ยเรื่องเบอร์โทรของฉันแล้ว ว่า
มันต้องจดไว้ที่
ต้องจดไว้แล้วแบบนี้ เอาจดไว้เบอร์ใดเบอร์ใด โทรเอามาเออมาครับพี่น้องเขาโทรมาหา ของพ่อเหมือนเราที่ครับ
สี่หนึ่งหก
ศูนย์เก้าแปดสี่หนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งสองสาม
หนึ่งหนึ่งสองสามนะหนึ่งหมื่นห้าพันบาทของพ่อยังตัวใดครับนี่ เหมือนเราที่ เหมือนแล้วพะนะ พ่อเหมือนแล้ว ทางคุณควักไวๆ ได้ไดน้อมาประกวดน้ำเพิ่นมัน
ว่าว่าจะประกวดทั้งสองนี่ผ่านการประกวดแล้ว
เอาหวัดดีพ่อเป็น
สวัสดีครับ
คือแต่งตัวรอใช่มั้ยนี่
นะ
สิแต่งตัวรอสิไปใช้ตอนนี่
บ่ได้ไปใส่
โอ้ผิดสังเกตเด้ เห็นแต่เมื่อคืนนี้แล้ว ท่าแป้งปุยลุยแสดงว่ามาแต่ใสคือท่าแป้งปุยลุยเนี่ย ฮะ
มาแต่เด็ก
เอาพ่อพันธุ์เผือกตัวนึงครับนี่ของพ่อเบี้ยนนี่ พ่อเบี้ยนกล้วยงามนี่
แก้วฟ้าครับลูกแก้วฟ้า
กล้วยกับคนรอคือกันให้จะขายต่อรอคือคนให้
อุ้ยมันอยู่น้ำโดนแล้ว
อยู่นั่นโดนแล้วลูกพ่อใดก่อนนี่
ลูกแก้วฟ้าครับ
ลูกแก้วฟ้าอายุอายุได้ครับนี่
สิบสามสิบสี่เดือนนี่
อายุสิบสามสิบสี่เดือนลูกไส้แก้วฟ้า นะครับสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบสี่บวกลบ นะครับลูกไส้แก้วฟ้าราคาได้ครับบัดนี้
ราคาขายถือก่อน
เท่าไหร่บัดนี้
สามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองได้ ต่อรองได้วัดให้เบิ่งอีกเอาวัดให้เบิ่งลงมึง สูงเท่าไหร่
ร้อยร้อยสามสิบห้าอยู่
ร้อยสามสิบห้ายืน
นั่นนั่น
เพิ่นว่าร้อยสามห้ารับประกันร้อยสามห้าบวกลบเนาะ
บวกลบ
ราคาเท่าไหร่ก็
สามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดเอาบัดนี้มาเบิ่งพอพันอีกตัวหนึงบัดนี้
ตอนนี้ไปแล้ว
ตัวนี้ไปแล้ว ตัวนั้นสามหมื่นเจ็ดตัวนี้ลูกเก้าจะเลื่อนไปแล้ว เอาฝากเบอร์โทรตัวนั้นหัน
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเก้าหก
แปดเก้าหก
หกแปดเก้าสาม
หกแปดเก้าสามพ่อบักเบนเอาโชคโชคคนหมานครับ
มาเอาไปเด้อมันอยู่โดนแล้วเนี่ย
มันอยู่โดนแล้วมาเอาไปแน่แล้วว่า ไปกินยาอ่อนนอนน้ำใส ครับหมานอยู่ดอกมื้อนี่ฝนตก
ครับ
สงกรานต์เขาเจ้าอีกได้คุยดอนอยู่
ใครเนี่ย
ครับผมครับ
โทรมาเด้อ
ครับผม
ไปส่งฟรีครับมื้อนี้อยากเล่นน้ำแล้ว
เออไปกิน เบียร์อยู่เฮียนเจ้าของคุยดอนไหมโลดเด้อครับ ครับนี่แหละคือบรรยากาศตลาด อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับ ท่านได้ขายที่พ่อนี่ เตี้ย ขายแล้วกินเหล้ากินเบียร์กันแล้วครับ ขายแล้วก็กินเหล้ากินเบียร์กันสงกรานต์นัดสุดท้ายแล้ว นัดสุดท้าย ก่อนสงกรานต์นะครับ เอามาเบิ่ง โอ้ฝนตกมันขึ้นมันเลยเจียกตมเตี้ยโอ้ยลูกเถิกคือลูกแม่ครับนี่ ลูกเถิกย่างดี ลูกเถิก
ของดี
เนี่ย นายห่างเรายังถือสเปรย์บนนี่
ไปเลี้ยง
ครับแม่ลูกเจ้าบาทครับนี่
สิบหกห้าร้อยมึง
แม่ลูกสิบหกห้าร้อยมองมองห้องไว้เห็นบ่นี่
มองยาครับมองยา
มองยากสิบหกห้าร้อยมองยาก ลูกเถิกย่างดี นะครับค่อยลูกแรก สิบหกห้าร้อย สิบหกห้าร้อยนะครับแม่ลูกลูกเถิก ค่อยลูกแรกเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกหนึ่งศูนย์สามครับ
หกหนึ่งศูนย์สามเอาผู้ใดสนใจยังโทรมาครับโทรคนมานเด้อ
ไอ้มือนึง
ครับค่อยเตียครับ
ข้านโม่แล้วเนี่ยผมสิเอาเงินมันหลายตัวแล้ว
ครับไป
สามารถที่
สูงร้อยสิบบวกลบนะ
คนซื้อได้ครับ
ครับแล้วครับข้าวต้มมัด รอบผ่านรอบสิบเจ็ดเอ่อสิบแปดเมษายนนะครับรอบผ่านรอบสิบแปดเมษายนนะ ลูกสาม โตแล้ว ลูกสามโตแล้ว นะครับ
มีคนน่าจะไปได้อยู่ห้องสิได้เงินอยู่ดอก
ได้ลูกสามโตแล้วเอาไปเป็น ของแปลก
ขอผมได้ผมไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้สองร้อย
ของแปลกครับ
เงินสองร้อยผมตื่นแต่เด็กๆผมนี่เขาก็ไม่ได้กิน
เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้หมื่นสองครับ
หนึ่งหมื่นสองพันทับข้าวต้มมัดไว้แล้วผ่านรอบสิบแปดเมษา
แม่นครับ
ผ่านรอบสิบแปดเมษาทับข้าวต้มมัดไปแล้ว หนึ่งหมื่นทับข้าวต้มมัดได้ใบทับ
เอาปมามึงมามึงสิว่าไปตัวเอา
ใบ
ตัวคนมาตัวไปเสีย
ใบทับน้ำเพิ่นมีข้าวต้มมัด
คนที่มาเสียสิตัว
สิบแปดเมษาครบรอบนะครับ
มามึงมามึง
สูงเท่าไหร่
มามึงเลยครับ
เท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
นี่ครับมามึงเลย
เอาร้อยสิบบวกลบร้อยสิบเส้นบวกลบเราห้องไปหมื่นสอง ก็ร่องได้ นะครับ
นี่นะก็ได้
ก็ร่องได้นะครับ เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าสี่ศูนย์เจ็ด
เก้าสี่ศูนย์เจ็ดเอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ่งนะครับหมื่นสองพันเนาะ ครับ เอ้ย แถมลูกค้าดีเด่น
อันนี้เพียงมันบ่ได้ขายเขาบ่ได้ขายเลย
อืม
เก่งครับแถมเนี่ย มันบ่ได้ขายเขาบ่ได้ขายเลยของ
อืม
เบอร์หนึ่งสมเด็จเนาะ
นี่แหละครับคือบรรยากาศตลาดอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะ ครับพ่อแม่พี่น้องมา สำรวจราคาควายเราครับเปรียบเทียบควายใส่ กับอยู่บ้านเจ้าของเอานะครับได้หยังล่ะพ่อครับเมีย ได้หยังไป เตี้ยได้หยังเนี่ยต่อเราตัวนั้น สวยเราเราไปขายให้อยู่ดอกต่อเราโหลดเราเว้าง่ายดอก เราอ่อนหาลังเทียเราบ่ได้หยังเราก็ขายเด้ เราเอาไงเด้ พวดน่ะโอ้ยเนาะ นายห้อยว่าถ้าได้ซื้อมามันว่าขายเท่าใดก็ขายเรามาฮอดตลาด เนี่ยเป็นแต่ต่อไปเลี้ยงแม่ เป็นแต่ต่อไปเลี้ยงครับ เอาจังซี่เปิดจักบาทนะครับนี่พ่อ สามหมื่นแปด พูดล่ะ ลูกแม่ย่างดี ลูกแม่ย่างดี สามหมื่นแปดพันบาทแม่ลูกลูกแม่ย่างดีแม่เรานั่นอยู่ แม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดอยู่เด้เนาะแม่นบ่ สามสิบเจ็ดสามสิบห้าบวกลบอยู่ดอก
นี่แม่กินงาบ่ต้องเล่งนี่นี่ตัวน้อยๆนี่
เปิดราคาไว้เท่าไหร่ก็พอนี่ สามสิบแปดเนาะเอาฝากเบอร์โทรไว้นะ ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดสองเก้า หกจิงเจ็ดสี่เอาขายแม่เราบ่เอาเนาะจังโทรมาสอบถามลองมึง เป็นเดาอยู่หรอครับแม่เราบ่ต่อเท่าไหร่เนาะสามหมื่นกว่าบาท นะครับบรรยากาศตลาดอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็คือสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วครับ พ่อแม่พี่น้องเขามารับชมรับฟังก็ เปรียบเทียบกับราคาควายเจ้าของลองเมืองว่ามันเป็นยังไงเนาะเป็นแต่ขายบ่เนาะ ช่วงนี้นะครับ เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาก็ สำหรับมื้อนี้ขอได้รับความขอบคุณจากช่องฟ้ามนชัยมื้อนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับอ่าโชคอ่าสงลืมไปว่าสงกรานต์โชคโชคกันมาเด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้องเดินทางปลอดภัย ไกลๆขาไปขากลับนะครับไปดูแลพ่อแม่พี่น้องเฮาเด้อลูกหลานก็ได้สม มาผู้เฒ่าผู้แก่รักษาประเพณีไว้เนี่ยนะครับ เอาสำหรับมื้อนี้ขอได้รับความขอบคุณสวัสดีครับ